ตายแล้วไปไหนเหรอ ชอบไปไหนล่ะ <laughs> คติทางไปของสัตว์พระศาสดาตรัสไว้5อย่าง นะ จะมีอะไรบ้างนะมีเทวดา มนุษย์นะ เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรก ถ้าเขาให้โยมเลือกเดรัจฉานกับเปรตช่วยเลือกเปรตนะ อย่าไปเลือกเดรัจฉาน เดรัจฉานมันต่ำกว่าเปรตนะ พระเจ้าเรียงอย่างนี้ เทวดา มนุษย์ เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรก นะ แล้วทำยังไงจะไปเกิดแถวเนี้ยนะพระเจ้าบอกว่า มนุษย์เทวดาเนี่ยโยมต้องสร้างกุศลกรรมบท10ความสะอาดทางกายวาจา10อย่าง กายวาจาใจ ถ้าเป็นอกุศลกรรมบท10เธอจะได้อัตภาพที่ ต่ำกว่ามนุษย์ลงมา ได้เปรตได้เดรัจฉานได้สัตว์นรก นะ ความสะอาดมีอะไร สะอาดกาย3อย่างบอกไปแล้ว ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม สะอาดวาจามี4ไม่พูดโกหกคำหยาบเพ้อเจ้อส่อเสียด สะอาดทางใจ3อย่าง ไม่โลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาท ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ <coughs> พอเข้าใจไหมนะ ตายแล้วมีที่ไปเยอะ
เข้าใจ
นะ เลือกเอานะ แต่ถ้าโยมต้องการสม
ขอบคุณ
นะถ้าต้องการสมปรารถนานะ แล้วเลือกเกิดนะอยากเลือกได้นะพระองค์บอกว่าให้สร้างเหตุ5อย่างนี้ ศรัทธา ศีลสุตตะจาคะปัญญา ศรัทธาตถาคต อันดับหนึ่งก่อน 2เป็นผู้มีศีลชี้ไปที่ศีล5 3การมีสุตตะก็สุตตะของคนที่เราศรัทธานะสุตตะของตถาคต5 4จาคะ การเสียสละการแบ่งปัน ตั้งจิตถูกต้องด้วยนะให้ละความตระหนี่ อย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสม อย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลของทานนี้ นะ และอย่างที่5เป็นผู้มีปัญญาเห็นอริยสัจ4เห็นว่าละนิวรณ์5แล้วจะเกิดปัญญาเห็นว่า รู้การเกิดการดับเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นการดับไปนี่เป็นปัญญา นะ